ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะครับ แล้วก็พี่คิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีแหละ ไม่ว่าจะไปเล่นทีสามหรือไปอะไรก็ตาม วันนี้เราได้เจอกันก่อนด้วย ซึ่งพี่ได้เริ่มงานวันนี้วันแรก เรามีเวลาที่จะได้อยู่ด้วยกัน ทุกคนก็มีหน้าที่ไปเตรียมตัวเองมาดีๆ จนทีมชุดใหญ่กลับมาซ้อมเนี่ย ทุกคนก็จะมีโอกาสได้โชว์เป็นตัวของตัวเองเลย อยากเห็นทุกคนโชว์ความสามารถเต็มที่ เพราะว่าพี่ต้องเลือกพวกเราที่อยู่ที่นี่แหละ กับเพื่อนอีกบางกลุ่มที่ยังไม่มาเนี่ย คนที่คิดว่าดีพอ ก็จะได้ขึ้นไปซ้อมกับชุดใหญ่ในตอนที่ชุดใหญ่กลับมาซ้อม ก็สำหรับพี่พี่ก็แฟร์แหละ ไม่ใช่บอกว่ามาแล้วก็ไม่ได้เล่นที่ไหนมาไม่รู้อะแต่ว่าสิ่งที่ทุกคนต้องเตรียมตัวก็คือทำยังไงก็ได้ให้ดีกว่าเดิมอะแล้วก็มาโชว์กัน ถ้าคนไหนที่มันไปต่อได้อะพี่ก็อยากจะเรียกทุกคนอะเอาขึ้นไปซ้อมกับชุดใหญ่ เพราะฉะนั้นตอนที่มาตอนนี้ใครที่คิดว่า สภาพร่างกายไม่ดี หรือว่ายังไม่พร้อมอะไรก็ตามเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่วันนี้ ซ้อมด้วยกันก่อน แล้วก็มันเป็นช่วงเวลาที่ที่เราได้เจอแล้วก็ได้ได้ ได้เห็น character กันดีกว่า ที่อยากเห็นสิ่งเดียวในวันแรกคือ reaction ของทุกคน เปลี่ยนตั้งแต่วันนี้ด้วยกันเลยแล้วก็มีแค่นี้ แล้วก็ยินดีที่ได้เจอทุกคนวันนี้เป็นวันแรก แล้วก็โชว์ให้เต็มที่นะครับ ขอบคุณครับ
นี่คือวันแรกของการทำงานของโค้ชอ้นรังสรรค์นะครับในการเตรียมทีมสโมสร MuangthongUnited เพื่อสู้ศึกฟุตบอล ThaiLeague ซีซั่น สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก นั่นเองนะครับคุณผู้ชม ซึ่งวันนี้นะครับสโมสรเมืองทองเนี่ยยกทัพมาฝึกซ้อมที่สนาม MTUTD Training Center นะครับณปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นชุดใหญ่ชุด Academy ของสโมสรเมืองทองทุกชุดนะครับย้ายมาทำการฝึกซ้อมที่ MTUTD Training Center แห่งนี้ทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับก็ทำให้บรรยากาศการฝึกซ้อมวันนี้ค่อนข้างที่จะคึกคักพอสมควรนะฮะโค้ชมาใหม่ซะด้วยล่ะครับก็เลยทำให้น้องๆเยาวชนในรุ่นต่างๆเนี่ยถ้าไม่ได้ฝึกซ้อมต่างสนอกสนใจมานั่งดูการฝึกซ้อมของทีมชุดใหญ่อย่างคึกคักเลยนะครับคุณผู้ชมแม่การก้าวเข้ามาของโค้ชอ้นรังสรรค์เนี่ยก็ทำให้มีความคึกคักตื่นเต้นภายในสโมสรเมืองทองพอสมควรเลยล่ะครับนี่คือการทำงานวันแรกใน part ของการลงทำการฝึกซ้อมของโค้ชอ้นรังสรรค์นะฮะซึ่งน้องๆที่เดินทางมาทำการฝึกซ้อมในกลุ่มแรกในครั้งนี้นะครับเป็นน้องๆที่กลับมาจากสัญญายืมตัวนะฮะส่วนใหญ่แล้วจะเล่นใน ThaiLeague สามนะครับแต่ก็จะมีพี่ๆบางคนนะฮะที่เล่นอยู่ ThaiLeague หนึ่งเมื่อซีซั่นที่แล้วอย่างพี่ปาล์มกรกฎเนี่ยก็กลับมาจากสัญญายืมตัวที่ระยองนั่นเองนะครับมา fighting มาสู้เป็นมือหนึ่งของสโมสรเมืองทองหลังจากนี้นะฮะมารอบนี้พี่ปาล์มดูตัวใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยล่ะครับ แหมก็ถือว่ามาฝึกซ้อมพร้อมๆน้องๆทุกคนในสัปดาห์แรกกันเลยทีเดียวนะฮะ
มาพี่ทัศน์ วอร์มไปด้วย วอร์มไปด้วย นับด้วย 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 มารู้ว่าเป็นโยนเอี้ยมลงพื้นเลย โยนเอี้ยมลงพื้นเลย โยนเอี้ยมลงพื้นแล้วนับเลย นับด้วย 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 สามสี่ห้า ไม่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ซึ่งสโมสรเมืองทองเนี่ยเราจะแบ่งของการ training การฝึกซ้อมในกลุ่มของนักเตะสัญญายืมตัวเนี่ยจะกลับมา fighting กันก่อนสัปดาห์แรกนะครับ แล้วสัปดาห์ถัดไปเนี่ยก็จะเป็น young player ของทีมชุดใหญ่นะฮะ จะกลับมาทำการฝึกซ้อมสมทบในสัปดาห์ที่สอง แล้วก็สัปดาห์ที่สามเนี่ยจะเป็นกลุ่มพี่ๆ senior นั่นเองนะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าทีมเมืองทองเนี่ยเบรกทีมท้ายๆเลยนะฮะ เพราะลงสนามในฟุตบอลนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพไปเมื่อปลายเดือนที่แล้วนี่เองนะครับ แหมเพราะฉะนั้นแล้วกลุ่มพี่ๆ senior ก็จะได้มีเวลาในการพักเพิ่มมากขึ้นสักนิดหนึ่งนั่นเอง แต่แอดเห็นหลายต่อหลายคนเริ่มกลับมา training ทำการฝึกซ้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ เพราะว่าการก้าวเข้ามาของโค้ชอ้นรังสรรค์เนี่ยน่าจะทำให้การฝึกซ้อมสนุกเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง หลายต่อหลายคนก็เลยต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องของสภาพร่างกายเตรียมรอไว้นะฮะ เพื่อว่ากลับมาฝึกซ้อมเนี่ยนอกจากจะต้องชนะใจสตาฟโค้ชทีมงานแล้วนั้น ยังจะต้องแข่งกับน้องๆอีกหลายต่อหลายคนที่กำลังเข้ามาพิสูจน์ฝีเท้า เพื่อชนะใจโค้ชอ้นรังสรรค์นะครับ ในการที่จะ move ตัวเองจากสัญญายืมตัวเนี่ยเข้ามาอยู่ทีมชุดใหญ่ให้ได้นั่นเองแหละครับ วันนี้เป็นวันแรกของการฝึกซ้อมนะครับ อาจจะทำให้น้องๆหลายต่อหลายคนเนี่ยปรับสภาพร่างกายแทบจะไม่ทันเลยละฮะ แต่น้องๆก็ยังพอมีโอกาสในการเติมในส่วนของฟิตเนสแล้วก็โชว์ความสามารถให้กับสตาฟโค้ชทีมงานได้ได้เห็นกันตลอด หนึ่ง สัปดาห์หรือ สอง สัปดาห์นะฮะ เพราะว่าพี่ๆ senior ยังไม่มาช่วงนี้ไม่จำเป็นจะต้องเกรงใจใครครับ มีความสามารถเท่าไหร่ใส่ไปให้เต็มเพื่อให้ชนะใจสตาฟโค้ชทีมงาน และน้องๆจะได้มีโอกาสก้าวเข้ามาสู่ทีมชุดใหญ่อย่างที่แอดสัมภาษณ์โค้ชอ้นไปนะฮะ ซีซั่นนี้เราจะเปลี่ยนแปลงทีมนะฮะ เราจะใช้คลื่นลูกใหม่ในการลงสนามฟุตบอล ThaiLeague ซีซั่นถัดไปนั่นเองล่ะครับ นี่คือภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมบางส่วนที่เมืองทองทีวีเก็บมาฝากนะครับ หลังจากห่างหายจากการอัปเดตคอนเทนต์ไม่นานพอสมควร หวังว่าวันนี้จะถูกอกถูกใจสาวกกิเลนผยองไม่มากก็น้อยนะฮะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเมืองทองทีวีของเราด้วยนะครับ
แล้วลงมาอย่างนี้นะ แล้วก็ทำท่านี้แล้วรู้แล้วว่าประตูไม่มีทางให้บอลได้ เลือกเพื่อจะให้เป็น option แล้วก็ขึ้นไปเล่นตัวไกลขยับแบบนี้ทุกคนเลยเพราะว่าเล่นจริงคนนี้มันมาแต่ว่าบางทีเราให้อ่ะมันให้ไม่ได้แล้วก็ยืนท่านี้มันก็จะเอาคู่ต่อสู้เข้ามาหาถ้าเป็นพี่ มาเล่นมันจะได้เป็น option ให้ภายในทีมไปด้วยนะขยับทุกคนนะมาเล่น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  แอมแอม มาน้องอ่ะ ดี อ่า